ไปกันต่อครับกับล็อกทะลุนรกไม่รู้จะผ่านได้ไหมแต่ก็ลองไปก่อน ไปเลยรอบที่2เราจะต้องหนีทางหุ่นยนต์ให้ได้ เรารู้แล้ว หุ่นยนต์ที่มันยิง missile มันเดทได้ พี่รู้แค่นี้พี่ก็ดีใจแล้วล่ะ <laughs> สู้ๆครับพี่เลียว ยายตาขาว อุ้ยโอ้ย เดี๋ยวแกได้โดนแน่ ภาคไหนครับอันนี้ภาค Legacy นะ อุ้ย ไปละ เดี๋ยวได้เจอแน่เฮ้ย มีว่านี่ไงเนี่ยกลับมาเป็น ระวังมัน ยิงผ่านใต้โต๊ะนี้ได้ มันยากใช่ไหมพี่ มันยากมาก คิดดูพี่ตายไปใน5 นาที ไปยัง โอ้ย มากันทั้งหมู่บ้าน มากันทั้งหมู่บ้านโอ้ย โยนไปก่อน เจอกันผี ตรงนั้นมีอะไรอะไรอยู่ตรงนั้น ไปดูดิ รูป อันนี้สมุด ชึบหยิบไปก่อน อุ้ยตุ๊ดตุ๊ดตัดตุ๊ดตัดตุ๊ดตัดระเบิด โอ้ยเกือบไปเกือบไปเอาสมุดตรงนี้ก่อนเฮ้ย มันยิงพิษทรายได้ทุกคนต้องระวังอย่าอยู่เฉย เพราะมันเหมือนเห็บหมาพี่เฮ้ยตัวอะไรเหมือนเห็บหมา ระเบิดตุ้ม กูตากำลังขึ้นไป เบอร์หนึ่งทุกคนเบอร์หนึ่ง ลงมานี่ก่อน ในนี้มีอะไรบ้าง ตอนเฮ้ยสวยแล้ว โอ้ จะให้ผมแอบตรงไหนได้ <laughs> โอ้โหตกใจหมดเลย ตุ้มเป็นโกโก้คัน ตายอีกแล้วพี่ พี่ไม่รู้จะไปหลบตรงไหนเลยอะ หลบได้ใต้โต๊ะ ชึบไปไหม วิ่งแบบดิจิตอลเฮ้ยอย่าหยุดอย่าหยุดวิ่ง โอ้ยโอ้ยเฮ้ย missile มันช่างน่ากลัวเหลือเกิน โอ้ยมันเห็นโอ้โห เจ้าหุ่นยนต์มันโอ้ย ลูกกระสุนสับ เสียงนั้นตับตับตับอุ้ย แอบก่อน แอบก่อน อย่ายิง missile ก็พอ <laughs> พี่เล่นสเลดีน่าหน่อย พี่จะหนีทางไหน เมื่อกี้พี่เจอหัวเทียนใช่ไหม โอ้โหเจอกันเป็นแถวเลย พี่อาจจะหนีทางรถก็ได้ ดูตรงนี้มีอะไรบ้าง ชุบแตงโม แตงโมโกโกวา เฮ้ยนี่ไงเอาปืนไปก่อนค่อยว่ากัน เร็วๆชุบ โอ้ ว่าแล้วมันต้องหล่นลงมา เร็วๆ เฮ้ย เร็วๆๆๆๆอีสานได้ไหม เฮ้ยตุ๊ดตัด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 ตุ้มโอ้ ใครก็ได้หยุดหุ่นยนต์ตัวนี้ที โอ้ย หนีใต้ดินมันก็ตามมาพี่ใช่ อุ้ยมีใครไหม อีกแล้วเหรอยาย ชุบ เร็ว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  วิ่ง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  เฮ้ยมาอีกแล้ว ตัวมันอยู่นี่ อุ้ยมันมีเลเซอร์ด้วยเหรอหลบหลบครับหลบพี่ลังพี่ลังหลบก่อนพี่ลังหลบก่อนโอ้ย โอ้ยเกือบโดนวิซายอีกแล้ว ไปแล้วไปแล้วพี่ผู้อีซ่านที่น้อยได้ไหม พี่ก็พอพูดได้นิดน้อย นี่ยายก็พูดได้เหมือนกัน ออกไปก่อน เดี๋ยวโดนครับทุกคน เร็ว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 หลบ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 เลยหลบเลยครับหลบเลยครับของร่วงด้วย <laughs> พี่เถื่อนจังเลยพี่ เถื่อนมากครับภาค Legacy ใช่ไหม ใช่แล้ว เอาไม้ไปตีหุ่นยนต์ได้ไหมครับ น้องๆคิดว่าจะสู้มันได้ไหม มันมีพี่สายตามติดไม่ใช่พี่โอ้โอ้ชิลาบัสโก เอ้ย มันยิงลูกกระสุนหินหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน เฮ้ยโอ้โหยิงมันตับด้วยตับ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  <laughs> มันยิงไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เสียงน่ากลัวมากพี่ใช่แล้ว มันคือเสียง robot นี่ไงนี่ไง นี่ไงครับโอ้โห เห็นอย่างเงี้ยแล้วมันขึ้นบันไดได้โหดจังเลยพี่ พี่สังเกตนะอาวุธของเจ้าหุ่นตัวเนี้ยมันอยู่สองอย่าง มีลูกกระสุนอะไรไม่รู้ตับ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 อันหนึ่ง แล้วก็บีไซ ไปแล้วไปแล้วคุณตา ให้พี่ผ่านอย่างอิสระภาพก่อน ไปแล้วไปแล้ว ชึบ มีใครไหม ไม่มี ค่อยๆไปครับ ชึบผ่านมาได้หนึ่งประตูผ่านได้สองประตู อีกประตูหนึ่งจะผ่านได้ไหมเฮ้ยตุ๊ตัดตุ๊ตัด ตูม โอ้โห ข้างหลังก็ระเบิด ข้างหน้าก็ยายฟันเหลือง ผมจะไปทางไหน ผมตั้งชื่อให้ใหม่พี่ อ้าว มันเลข5ไวจังครับนะ บ้านนี้มีผีกี่ตัว เดี๋ยวพี่นับให้ มี1 2 3 4 5มี5ตัวครับ แล้วก็5วันด้วยเมื่อกี้นี่เลขเต็มเลข5เต็มหน้าเลย ตาใจพี่ตกใจ มันแค่อีกอันเดียวถ้าเราได้ปืนอะ ลบลบลบ I see you U C I U C I I see you กับดักมารอ โอ้โหทำไมต้องมารอผมที่ทางช้างเผือกตลอด โดดลงไป โอ้ยจะโดดลงไปทำไม หลบเลยหลบเลยครับหลบเลย มันยิงพิษสายมา ในบ่อน้ำตรงนี้ได้ไหมแผ่นโค้ดเหรอ แผ่นล็อกคีเอ้ยโอ้โห อะไรกันเนี่ย กะไม่ให้ผมขยับเลยเลย มันกับดักอะไร โอ้โหตรงนี้ก็มี โอ้โห กับดักจากซานต้าพี่ ของขวัญจากซานต้า เร็วๆๆๆเราไม่อยากได้ของขวัญจากซานต้า ลุ้นมากพี่ คิดดูครับเดินไปทางไหนกับดักมันก็หล่นลงมา เราได้อยู่ ผ่านได้อยู่ ผ่านได้อยู่ ตรงนี้มี โอ้โหกับดักจากซานต้าอีกแล้ว อุ้ย เร็ว เร็วเลยเร็วเลยตรงนี้ไม่มีของอีก สวยแล้วทุกคน สวยแล้ว ลงมาฟรี ลงมาฟรีครับ กับดักจากซานต้า กับดักจากซานต้ากับดักจากเอ้ยโอ้ยใหญ่เห็นอีกโอ้ยแล้วผมติดอะไร เรียบร้อย อะไรกันยาย มองซ้าย มองขวา มองหน้า อ้าวมองหลังนี่เอง ให้ผมโดดลงไปมองนู่น ผมก็เดทสิครับยาย แกจะลงไปไหม ลงไปเถอะ โอ้โห โอ้ย แกนี่เถื่อน